สวัสดีค่ะ สวัสดีธรรมชาติที่นี่ที่กลางนาค่ะ กลางนาของคนไกลบ้าน ดูค่ะ ต้นอินทนิลแมลงกินใบพลุนหมด บางต้นโกลนเลยค่ะ ดูค่ะ นี่เป็นถนนส่วนบุคคลนะคะ ถนนกลางนาปลูกต้นอินทนิลไว้สองฟากทาง อีก 3-4 ปีข้างหน้าคงสวยงาม ดูสิคะ มันกินเกลี้ยงเลย โอ้โห แมลงอะไรกินของฉัน ดูต้นนี้ต้นนี้ต้นนี้ นี่ต้นนี้โอเคหน่อย แล้วก็ต้นนี้ก็โอเคหน่อยนึง นิดนึง นิดนึง ดูลูกชายหว่านข้าว ข้าวก็ขึ้น ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ตรงกลาง น่าจะหว่านไม่ค่อยทั่วถึง ไม่เป็นไร นาคนโสด <laughs> นี่ค่ะ ต้นอินทนิลที่ปลูกไว้ ก็จะประมาณนี้ นี่ฝั่งนี้ อีก 3-4 ปีคงจะสวยงาม โอเค ให้ดูบริเวณรอบๆนะคะ วิวทิวทัศน์ บรรยากาศไกลห่างจากชุมชน ห่างไกลความเจริญ ห่างไกลแสงสีเสียง ให้ดูด้านหลัง ให้ดูรอบๆนะคะ นี่ก็ภูเขา นี่แหละค่ะ ภูเขาลูกนี้ที่เห็นดวงแก้วสีเขียว ลอยออกจากภูเขาลูกนี้ไปลูกโน้นเลยค่ะ ลูกโน้นค่ะ ลูกตรงกลาง ภูเขา อันนี้ผาหลวง อันนี้ผาทมิฬ นั่นผาทะม่วง อันโน้นผาทะพล โอเค นี่ค่ะ ให้ดู อันนี้คือ คนไกลบ้านมาโตที่นี่ตั้งแต่อายุประมาณ มาที่นี่ตั้งแต่น่าจะประมาณ 5 ขวบ พ่อมาซื้อที่แปลงนี้ ตอนนี้คนไกลบ้านอายุ 58 ปี ก็รักที่สุดคือนาแปลงนี้ค่ะ เพราะพ่อเป็นคนพามาทำพามาบุกเบิก นี่เลยอุ้ยตรงนู้นเขียวจัง แต่ตรงนี้ทำไมไม่เขียว ตอนนี้ก็รอฝนค่ะอู้ต้นนี้ตายไหมโอ้ไม่ตาย โอ้โห กินจนโกรน โอ้แมลงจ๋า อย่ากินของฉันมากนัก เดี๋ยวของฉันจะตายหมด แบ่งไว้ให้เหลือมันเลี้ยงต้นมั่งนะจ๊ะแมลงจ๋า โอเคอะอะไรเนี่ยมะนาวใช่เลย โอเคสำหรับคลิปนี้ แค่นี้ก่อนนะคะ ให้ดูวิวสวยๆนะคะ สวัสดีค่ะ